ศูนย์การเรียนรู้หญ้าแพรกสาละวิน ศูนย์การเรียนรู้ดังกล่าวมีจุดเริ่มต้นมาจากการเปลี่ยนแปลงในการจัดการศึกษาระดับประถมศึกษาในปีการศึกษา 2556 สำนักงานการศึกษานอกโรงเรียนและการศึกษาตามอัธยาศัยตลอดชีวิต ได้ยุติการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้เด็กนักเรียนในบ้านแม่ลามาน้อยและบ้านห้วยมะโอ ต้องออกจากชุมชนไปเรียนหนังสือนอกหมู่บ้าน โดยอาศัยอยู่ในหอพักหรืออยู่กับญาติ และมีเด็กระดับประถมวัยที่ขาดโอกาสในการพัฒนาการเรียนรู้ โดยสถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นทั่วทั้งตำบลอย่างฉับพลัน ในปีดังกล่าว กลุ่มหญ้าแพรกสาละวิน องค์กรสาธารณประโยชน์ ทะเบียนเลขที่ 3735 ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อสร้างโอกาสในการเรียนรู้สำหรับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนและสมาชิกในชุมชน ได้พยายามหาแนวทางให้เด็กนักเรียนในบ้านแม่ลามาน้อยและบ้านห้วยมะโอ มีโอกาสได้เรียนรู้ในชุมชนของตนเอง ในปัจจุบันแม้ไม่มีการสนับสนุนใดๆเลยแม้แต่อย่างเดียว ขอเพียงเปิดโอกาสให้ชุมชนได้จัดการศึกษาด้วยตนเองตามต้นทุน วิถีชีวิต และทรัพยากรตามธรรมชาติที่มีอยู่ ก็เพียงพอสำหรับการพัฒนาผู้เรียนให้มีความสุข ฉันทะ และความใฝ่เรียนรู้ จึงไม่ยากเลยที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เกิดความฝัน ความมุ่งมั่นตั้งใจ ให้เกิดเป็นความสามารถในการออกแบบ และการจัดการเรียนรู้ด้วยตนเอง นายดรุษกร แสนคำลือ รับผิดชอบการจัดทำห้องสมุด นางสาวนิดาวรรณ แดงใหม่ รับผิดชอบการจัดทำห้องสุขา นายวิฑูรย์ เพ็งศรี รับผิดชอบทางเดินเชื่อม นายปิยพงษ์ งานดี รับผิดชอบการจัดระบบไฟฟ้า นายจารุวัฒน์ วงศ์จา รับผิดชอบการสร้างสนามเด็กเล่น นายเอกวิทย์ จิตรชู รับผิดชอบปรับปรุงระบบน้ำประปาภูเขา สภาพบริเวณที่จะสร้างห้องสมุด เนื่องจากลักษณะพื้นที่ที่จะสร้างเป็นหิน จึงออกแบบอาคารให้มีความกลมกลืนกับทัศนียภาพ โดยใช้ไม้เป็นวัสดุหลักในการจัดทำโครงสร้างภายนอก ส่วนภายในจะใช้วัสดุที่มีความคงทนและมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน สภาพบริเวณที่จะปรับปรุงห้องสุขา เนื่องจากโครงสร้างแบบเดิมไม่ได้มาตรฐานและไม่มีความคงทน จึงออกแบบให้ห้องสุขามีความสูงขึ้น และปรับเปลี่ยนผนังรวมถึงหลังคาใหม่ทั้งหมด สิ่งที่คาดว่าจะได้รับ เดอะเบล ได้ประชาสัมพันธ์บริษัทและมีส่วนร่วมในการจัดสร้างพื้นที่การเรียนรู้ให้กับชุมชน เปิดโอกาสให้ชุมชนและนักศึกษาได้รับประสบการณ์แลกเปลี่ยนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ชุมชน สร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งความรู้เพิ่มเติมของคนในชุมชน เพื่อปรับปรุงและซ่อมแซมห้องสมุดให้แก่ศูนย์การเรียนรู้หญ้าแพรกสารวิน นักศึกษา เชื่อมความสามัคคีให้แก่นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ สามารถปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมงาน บุคคลในชุมชนและหน่วยงานจากภายนอก ได้เรียนรู้ในการเป็นผู้ให้และผู้รับ